สวัสดีครับผมชาลาพรบุญครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็20 กว่าวันเกือบเดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่
หนองเรือพอหลักบุญครับ
ก็คืออยู่ที่ค่ายเราเลยที่ขอนแก่นเนาะ
ใช่ครับ ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ก็มีครับมีหลักก็พอหลักบุญทั้งนั้นเลยครับพี่ชัยกรต้องตอปฏิหารและ
ก็คือง่ายๆว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่กลับตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นหมดแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่ที่พีเคแล้วนะก็คือไปซ้อมที่ค่ายเราเอง
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
24แล้ว25
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ167
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
62 63
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็สไตล์ฝีมือครับ
วันนี้เรามาเจอสมรักน้อย
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องมายัง
ใช่ครับ
ได้ดูไหมว่าน้องเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษามายัง
ก็ศึกษามา
น้องเป็นมวยสไตล์
ก็ไม่เข่าเดินเดินเดินครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับน้องเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยวรอดูบนเวทีครับ
แต่น้องก็ดูว่าสูงใหญ่กว่าเรา
ครับ
คิดว่าวันนี้ต้องอยู่ห่างๆแน่นอนต้องเล่นวงนอก หรือว่าถ้าชิดนี่ก็เสียเปรียบหน่อยนะ
ครับเดี๋ยวรอดูบนเวทีดีกว่า
ใช่ไหม มีทีเด็ดแน่นอน
ครับ
ว่างั้นเถอะมีอาวุธมาแก้แน่นอน และล่าสุดเลยเราต่อยไป
ล่าสุดต่อยไปที่บุรีรัมย์ครับ
ที่บุรีรัมย์กี่นานยังอันนี้
เดือนหลายเดือนแล้ว
อ๋อหลายเดือนอยู่แล้วเนาะวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะต้มยำกุ้งมา
อ๋อชนะต้มยำกุ้งมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
127ครับ
127วันนี้มาต่อย126เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ไม่ถึงปอนด์
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึง
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็ม100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอเอา มีเข็มขัดด้วย
ครับ
พอเข็มขัดนี้กลับบ้านด้วยไหม
ต้องเดินกลับบ้านเลยครับ
ต้องมีติดมือกลับบ้านแน่นอนนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
4-5 โลครับ
เราต่อยมวยตอนนี้มาทั้งหมดเท่าไหร่หลักร้อยบวก ได้ไหมได้เนาะ
ครับ
เราคนจังหวัด
ผมคนจังหวัดเลยครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกคนและทุกคนที่เป็นกำลังใจผมช่วยเชียร์ให้ผมได้รับชัยชนะวันนี้ผมจะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับผมมาเต็มที่ครับผม
วันนี้คู่เอกช่องทูด้วยวันนี้ขอน้องโชคดีนะครับขอบคุณ
ครับ
สายแสงแล้วก็เพชรดำครับ
พวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายเชื่อกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ปล่อยๆ63ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
เราวันนี้เรามาเจอรุ่นพี่นะชายล่าเคยต่อยเนี่ย
ครับผมครับ ยังไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขามายัง
ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือเตะซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เราก็เก็บแข้งซ้ายให้อยู่ครับ
แล้วก็ไปตามอาวุธเราเลยเนาะ
ครับ ตามเกมไปเรื่อยครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตนี่ครับ
นี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
ครับผม ยอดอีสานครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนนมา
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
126ก็คือเวทนี้เลยแล้ววันนี้มันมีชิงแชมป์ทูด้วย
ครับผม ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเช้านี้เวทนี้เข้าแชมป์หนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็ มาเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่าประมาณ
ครับ จุด2.3 นี่ครับ
ก็คือเหมือนมาขยับร่างกายยามเช้ายืดเส้นยืดสายได้หน่อยหนึ่งเนาะ
ครับครับผม ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าเต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอชนะกับค่าย
ครับผม
พอเข็มขัดกลับบ้านด้วย
ครับผม
ไฟที่เราคุมมากี่กิโลครับ
มาประมาณ6 โลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ70-80 ครั้ง
เราคนจังหวัด
หนองคายครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเชิญชวนครับตอนเย็นก็เปิดช่องทู24แล้วก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้สมรักน้อยนะครับจะเอาแชมป์ไปฝากทุกคนครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับครับผมโอเคเดี๋ยวรอรับ
ครับครับขอบคุณครับ